ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะ ตามต่อเลขกะลาตาเดียวเนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ปรากฏว่า43เข้าคักคักเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องในเด้อค่ะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทาง ค่ะสำหรับผู้อยากเฮ็ดบุญนำปู่ค่ะโทรหาปู่ได้ส่วนตัวเนาะค่ะหรือบ่ค่ะ ถามแอดมินก็ได้เนาะผู้อยากมาทำบุญถวายน้ำหรือว่าสร้างวัด ค่ะ สร้างกุฏิซอยปู่นะคะเนาะค่ะคลิปนี้ไปตามตัวกระลาตาเดียวเนาะค่ะ หลังจากเพิ่นว่าสิย้ายไปอยู่เมืองเลยเนาะค่ะ ค่ะเลขว่าเขางวดนี้สิย้ายวัดเพิ่นว่า ปรากฏว่าเขา43เนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นให้มา253 243เนาะค่ะเนาะหางเดียวเลยกระดาตาเดียว ส่วนมากมักขึ้นมักลงเนาะค่ะ กะปรากฏว่า กะลงคือจังปูว่าอีหลีเนาะค่ะ ปูเพิ่นขึ้นเพิ่นลงไว้ให้แล้ว ค่ะมื้อนี้ก็มาตามต่อนะคะ
นะครับผมครับวันนี้เราอยู่
มาพี่น้อง
ฮะทำอะไรเบิกทรัพย์
เอามาพอดีปูบ่มีแนวสันเพนก็ได้บักฮวงกับอัน ซื้อไก่ติดรถมา
ซื้อไก่มาพอดีนะครับ
น้ำก็บ่มีเด้อพี่น้อง
หมูไม่มีอะไรฉันเลยนะครับ
ไอ้ที่ทำบุญก็มาเด้อมาอันหาปู่เพิ่นแหน่อันวัดป่ากลางน้ำ
โอ้ยครับผม
ได้สิตำบักฮวงให้ปู่สัน
ครับ จังหวะที่ทางช่องมาพอดีซื้อไก่มาตัวหนึ่งนะครับพอดีเลยปู่ไม่มีอะไรฉัน
จ้า จ้า แม่น
เบิกทรัพย์ก็ได้มาตำส้มตำ
ตำบักฮวงนี่ล่ะตำแซ่บโอ้ยตำเหล้าเมื่อคืนเสียดายแห้ง
นะครับถวายเพล ครับผม โอ้เอา
แต่ว่าเลขปู่เขาได้43 เลขกระลาตาเดียว
ใช่ครับ เลขกะลาตาเดียวเข้าอยู่เนาะ
จ้า มื้อนี้ต้องงวดต้องไปถามปู่เด้อพี่น้องบัดนี้
ครับ นี่นะครับผม มีไก่อยู่จานเดียวเนาะปู่เนาะ
โชคดีได้นี่อันนึกจังไดผู้ซื้อไก่
ครับ
จอดซื้อไก่แน่ว่าซั่น
เดี๋ยว รอสักครู่เดี๋ยวส้มตำถวายปู่ก่อนนะครับเอาตอนช่วงรอนะฮะ เราจะมาถามแนวทางปู่กัน นะครับ ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
ใจท้องเสียแล้วเนาะค่ะ
เออ
ครับ
ตื่นบ่ทันเพลียมาหลายมื้อ
เป็นยังไงครับปู่
บ่ได้นอนมาหลายมื้อ
ที่ว่า
ไป
จะ ไปอยู่เมืองเลยแหละครับปู่
หาปูกลางน้ำ
คือว่าปกติก็ ยังบุญหลายเห็นหน้า FC มามื้อนี้ก็ ปกติว่าสิเดินทางมื้อนี้ล่ะบาดนี้ก็เลยโทรเคลียร์กันว่า มื้อวันจันทร์เด้อปู่ว่าซั่นมื้อวันจันทร์ว่าซั่น
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่นสิท่าอยู่เพิ่นก็สิ ท่าอยู่เพิ่นว่าก็มื้อวันจันทร์ค่อยไปว่าซั่น
ผมบ่ไปหรอก นี่แหละ
ก็เลยมื้อวันจันทร์ก็สิ
ฝันแน่บ่
เดินทางว่าซั่น
ไม่ได้ฝัน ครับ ก็คือว่าปู่จะเดินทางที่เขาถวายที่ให้ใช่ไหมครับปู่
ก็บ่แม่นเชิงว่าถวายดอกแต่ว่าเพิ่นว่า เห็นต้นโพธิ์ใหญ่พันปีอยู่หั่นมันแบบใดเพิ่นก็เว้ามาว่ามันต้นโพธิ์ใหญ่นะ
ครับ
เพราะว่าภูมิเพิ่นนั่นก็คือจั่งสิคิ้วจั่งซี้นะ
ครับ
ก็เลยว่าพอเป็นแนวทางพอสิ หาเที่ยมันเข้าเก่งๆเนาะ
ครับผม
มันสิเข้าจักสามตัวเก่งๆสิเฮาก็บ่แน่นอนบ่นอนดอกเพราะว่า ก็หาแนวทางแบบนี้พอได้ช่วยเหลือญาติโยมจังซี้ล่ะ
ครับ
มันก็กระเด็นกระดอนอยู่เดี๋ยวนี้เพราะว่ามัน เข้ามั่งบ่เข้ามั่งเพราะว่าภูมิเพิ่นบ่อยาก นั่นปานใดอยู่ สำนักสงฆ์เนี่ยเพราะว่าบางครั้งมารมันก็ผจญมันหลายโพด
ครับผมเอาแต่ว่า
มีมารหลายโพด
กะลาตาเดียวนี่ก็3 งวดแล้วนะครับปู่เข้ามานี่ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็ลองเบิ่งสวดอยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้
ครับ
มันก็เข้ามา หางเดียวคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็ขึ้นลงเอาเด้อเพราะว่ามัน เป็นเลข835
งวดนี้แหละครับปู่
งวดนี้
ขึ้นลงเหมือนเดิมไหมครับปู่
ก็บ่ฮู้จักว่าขึ้นลงแต่ว่าหาขึ้นลงเอาเองเพราะว่า ก็คืองวด220เนาะ
ครับ
คืองวด220เนี่ยมันก็มา221จังซี้
ครับ
งวดมันมา2 235ก็ว่า
ครับ
234แน่236แน่ก็ให้ขึ้นลงเอาเพราะว่าทางหลังมันบ่แน่นอนเฮาจับเลขเอาแม่นบ่
ครับผม
งวดนี้มันมา835เฮาก็ขึ้นลงเอา
ครับ
แล้วมันก็สิหลายหางนี่ขึ้นลงนะ
กันไว้นะปู่เนาะ ครับ
แต่ว่าเลขล่างก็ได้มาพร้อมแล้วล่ะ
เลขล่างตัวไหนครับปู่
เลขล่าง ยิ่ง25ตัวเดียว
บ้านนี้ยังกับบ้าน
ล่างคือ25ตัวเดียวใช่ไหมครับ
25ตัวเดียว
บ่ทันถึงโรงงาน
โอ้ ครับผม
บ้านนี้ยังคือบ้านมันก็ใกล้
ปู่กลางน้ำ
ตำบล โอ้
เพิ่งทำเมื่อคืนเหรอครับปู่
ถ้ามาขึ้นนั่นแหละก็ลาแต่เดี๋ยวถ้ามาขึ้น
กะลาตาเดียว ที่ทำได้คือ835นะปู่เนาะ ครับ
835
ขึ้นลง ครับ นี่นะครับ
มาก็ไปผิดหวังดอกบอกเลย <laughs> เพราะว่ามันกระเด็นกระดอนมาหลายงวดแล้วโอ้
ปู่แต่ว่ากะลาตาเดียวก็ถือว่าแม่นอยู่นะปู่เนาะ3 งวดแล้วนะครับผม
มันมาอยู่แต่ว่ามันขยับมันบ่เข้าสามซื่อมันบ่เข้าสามตัวนะ
ครับ
มันจะเข้าสองตัวพยายามเข้าสองตัว
เอาแต่ว่า 044
แต่ว่าเขาขยับขึ้นขยับลง
044ก็เข้า3ตัวนะครับปู่
ฮะ
044ครับ
044เลย
ที่ว่าเจ้าของเก่าเขาทำไว้ครับผม
044 สามตัวก็เข้าเต็มๆนี่แหละ
ครับ
บาทก็มาต่อจาก044มันก็มาต่อ
221
220มันเข้า220
แต่มันงวดนั้นออก221
แต่ว่ามัน เฮามานั่งตีผู้เดียวอยู่เฮาก็ตีเลขบ่เป็นนะเพราะว่ามันก็0นี่ก็กลายเป็น1เป็นหยังไงเนาะ
ครับเพราะว่า
มันก็ตีบ่เป็น
กะลาอันนี้ต้องขึ้นต้องลงใช่ไหมครับปู่
ขยับให้เพิ่นแหน่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นล่ะเพราะว่าเพิ่นก็ผู้สิสลัดขึ้นสลัดลงซับเลข2ตัวนี่ก็บ่น่าสิพลาดดอก
ครับ
มัน มาเต็มมันดอกคือว่ามันออกตัวเก่านะ8มันมา
เอานี่ไปใส่น้ำนี่
เพียงแต่หลักร้อยซื่อๆ
ปากแห้ง
เพราะว่ามันออกมา3 5คือเก่านะ
ครับ
ผมบ่คิดว่ามันสิออกมาตัวเก่าหรอกคือมันสิตีท้ายก็ยัง งวด32ก็บ่รู้คือกัน
อื
เพราะว่าเลขมันก็แบบที่ว่ามันจั่งใด
ม ครับ
เฮาก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
ปู่ก็กำลังจะเดินทางพอดีใช่ไหมครับแต่ว่าเขามาเลื่อนให้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมครับปู่
ว่าสิไปตั้ง ศาลพระภูมิไว้ก่อน
ครับ
ขอตัวดีนะเพิ่นน่าเทียบมันเข้ากันทางเดียวกันก็สิได้โยมมันจังซั่นเนาะ
ครับ
เดือดไป
แต่ว่า
ปลาไปเลยเด้อ
ก็จะย้ายไปอยู่ที่นู่นเลยเหรอครับปู่หรือว่าไปไปมามาครับผม
อ๋อก็ไปส่องเบิ่งซื่อๆนั่นล่ะเพราะว่าคันหม้อง
ครับ
ใดภูมิเพิ่นให้เต็มๆจั่งซี้เฮาค่อยปักหลักแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะ
อ๋อเราก็ไปดูก่อนว่าภูมินั้นนะให้แม่นไหมใช่ไหมครับปู่
มันก็สิค่อยเลื่อนไปคือจั่งงูเหลือมหาเหยื่อล่ะติ <laughs> หม้องใดเพิ่นให้คิว3ตัวนี่เฮาก็ปักเดียวโดนอยู่ละ
ครับ
เฮาใส่ภูมิเพิ่น
ครับผม
ภูมินี่เพิ่นบ่มั่นใจเฮาว่าเฮาสิสร้างแท้บ่เฮาจั่งใดก็บ่รู้แหล้ว
โอ้ถ้าปู่ไปปุ๊บก็มี อาจารย์อีกท่านหนึ่งอยู่นี่ใช่ไหมครับ
แต่เพิ่นสิไปนำกันบ่ฮึเพิ่นสิอยู่ปักหลักฐานอยู่นี่ก็บ่รู้กัน
โอ้ตอนนี้ก็มีอยู่สอง องค์เนาะปู่เนาะ
อยู่นำกันสององค์ละกับอาจารย์ใหญ่เพิ่น
สองรูปสององค์ ครับ
มันก็ไปมาๆแล้วเพราะว่าก็มันก็อยู่นี่มันก็ขาดเขินเรื่อง เกี่ยวกับหม้องที่พักที่เช่าแน่ล่ะเพราะว่าทุนปัจจัยเฮาเพิ่นบ่ทันได้ เต็มๆจักงวดจังซี้นะ
ครับอาหารการกินก็ยังไม่มีเลยนะปู่เนาะ
ก็บ่เป็นหยังดอก
ครับ
ก็กินได้ตามเกิดตามมี
อืม
ลางเที่ยก็สิหาแพได้ไล่ข้าวสารมาไว้แต่ต้มกิน
<laughs>
พากันนึ่งข้าวกินเป็นอยู่
ครับ ส่วนกะลาตาเดียวเพิ่งทำเอาเมื่อคืนได้835ใช่ไหมครับปู่
835ตัวเดียวเนี่ยแต่ว่าเฮาก็ขยับเอา
อืม ได้ 835ตัวเดียวนะครับกะลาตาเดียว
ลาตาเดียว
สามงวดก็ถือว่าเข้าทั้งสามเลยนะครับปู่แต่ว่าต้องขึ้นลงเนาะ
มันมาเรื่อยๆเฮาก็ขวาไปเรื่อยแต่ว่าเฮาก็จับจุดเพิ่นว่าท่านใดอยู่ว่ามันสิขยับแน่ตัวใดแน่จังซี้
ครับ
แต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นตัวข้างหลังขยับขึ้นขยับลงซี้นะ
อืม โอ้ครับก็เป็นแนวทางนะครับ
ว่าก่อนมันก็2ไอ้2 3
แต่ว่าเลขปู่กะ
235 มันก็เลยเป็น234จังซี้
เขาอยู่บ่หันเนาะ
เออของนี้
กะลาตาเดียวแม่นอยู่เด้ปู่
ก็ถือว่าเขาสองตัวก็มาคงวัดแล้วเขาสองตัวอยู่
จ้า
แต่ว่าเรากลับเล่นเอาว่าขยับขึ้นขยับลงไว้แน่
สองตัวนี้
ตอนนี้มีปู่เพิ่นมาอยู่นำเนาะค่ะเนาะ
อืม
เป็นสององค์เนาะค่ะ
อืม
แต่ปู่เพิ่นก็ตะกี้คิวคือกันเนี่ยนะ
โอ้
เพิ่นก็คิวคือกัน
ครับ
เพิ่นก็เล่น มานำกันนั่นล่ะเพราะว่ามันต่างเดียวกันเราก็
ค่ะพ่อได้ มีสององค์เนาะค่ะพี่น้อง
พยายามสวดอิหยังก็เบิ่ง
ค่ะผู้ใดจะมาจังหันก็ได้เนาะ
ครับ
มันก็ต้องเจ๋งจักงวดอะคิดว่ามันสิเข้าอยู่
ก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับปู่แม่น
แม่นค่ะปู่
เออ
อยู่ครับแต่ว่าเราเอาไม่เป็นเฉยๆนะปู่เนาะ
เพิ่นให้มา
มันทุนหลายเราก็
253กับ243 งวดที่แล้วอะค่ะเขาเสียว่าผู้ใดไปหยิบลอตเตอรี่ก็ต้องได้เลขท้ายสองตัว
ครับ
แม่นบ่บ่แม่น
ครับ
อัน
มันออกเลขบนเนาะ
อืม
เพราะ
มาเลข
เอา
ว่า
บน
รอบนี้มันมีตัวเก่าด้วยนะปู่เนาะ834เนี่ย
มัน835เนี่ย834 83 36มันก็ว่า
เฮ็ดได้ตัวเก่าเลยบ่ปู่นี่
มันเปลี่ยนแต่หลักร้อยซื่อ
เปลี่ยนแต่หลักร้อย
มันยั่งอยู่ก็แปลว่า มันสิเล่นหักศอกแบบใดก็บ่เข้าใจคืองวด32เนาะ
บ่แน่เด้
ครับ
ก็สิ84เป็นซี่ก็ได้ดอกปู่
เออเราก็อันนี้
วนอยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะค่ะเอาก็ให้ปู่สันเขาเนาะค่ะมื้อนี้ก็กราบขอบพระคุณปู่ค่ะ
ครับผม ครับ